ว้าว น่ากินไหม ข้าวต้มกุ้ง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มา กินข้าวนำคนป่วย โอ้ย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แทนที่ที่ได้กินก็ข้าวดีๆ ก็ได้กินอาหารคนป่วยเนาะพี่น้อง คงอีกนาน เพิ่นสิอยู่นำเราอีกโดนอยู่ดอกโรคเนี่ย มีพี่น้องบอกว่าให้ ให้เอาอิหยังนะ ขมิ้น ขมิ้นชันบ่ มากิน เดี๋ยวเพชรจะไปหาซื้อเบิ่งอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เป็นเจียวกระท้องนี่ลำบาก ถามว่ามันกินได้บ่ มันก็กินได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็กินได้อยู่ แต่ว่าพอเวลากินลงไปแล้วมันแน่น มันแน่นแล้วมันก็อัน อันแสบแหม แสบหม้องเนี่ย แสบหม้องเนี่ย คือจั่ง คือจั่งเรากินลงไปแล้วมันบ่ย่อยจั่งซี้แหม ห่าลางคน ห่าลางคนว่า โอ๊ย แค่เจ็บท้องซื่อซื่อ มันบ่แม่นซื่อซื่อเดะพี่น้อง มันเล่น มันบ่แม่นเล่นเล่น เจ็บท้องนี่เป็นอิหยังที่ทรมาน ผู้ใดบ่เจ็บนี่บ่รู้ดอก ว่ามันทรมานส่ำใด แล้วมันบ่ได้ว่าเจ็บ ถ้ามันเจ็บ มันบ่ได้ว่าเจ็บมาให้เรา อั่น เจ็บปุดปัดปุดปัดให้กินยาแล้วเซาเลยเดะ มันเจ็บเพราะหนหวย เพราะ เพราะรำคาญเนี่ย เอาว่าซั้นเถาะ แต่ว่าแสบการที่จุกที่แน่นจุกขึ้นมาซี้ มันเฮ็ดอาจเฮ็ดให้เราตายได้ บ่มีไผอยากป่วยเนาะพี่น้องเนาะ กินยา กินข้าว กินยากินข้าวรักษาตัวเอง เข้าเซเว่นน่ะวะ ซื้อมาใส่ อั่น ตู้เย็นไว้ ไว้ถ้าเวฟให้เนเน่กินข้าวไปโรงเรียนยามมื้อเช้านะ ก็เลยเอาของลูกมากิน คนเราเนาะ ผู้ใดที่เกิดมาบ่มีโรคบ่มีภัยวะ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดบุญมาหลาย ช่วงนี้ก็งดอาหารที่มันผิดสำแดงไว้ก่อน รักษาตัวเองก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่รักษาตัวเรา เราก็ มันก็สิอาจสิ เป็นแรงอะนะ กินได้ส่ำนี้ กุ้งเพิ่นก็ตัวตาฮักตาฮัก ตัวน้อยๆ นี่แน่นอน ก็ไคแหน่ มีตาหน่อยคอยส่วนนั่นส่วนนี้ คอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ เลาก็เฮ็ดส่วนช่วยซุอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เลาก็บ่ได้ว่า คือจั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจั่งซี้ เลาก็ส่วนช่วยเฮ็ดช่วย บายช่วย จับช่วย อันไหนที่เลาเฮ็ดบ่ถนัดเลาก็บอก อันไหนที่พอเฮ็ดได้พอช่วยได้เลาก็เฮ็ด คือจั่งแนวกินหั้น เพบอกเลาเลยว่าเจ้าเฮ็ดกินเองโลดเด้อเฮ้ย ข้อยเฮ็ดให้เจ้ากินบ่ไหวบ่ได้ดอก เลาก็เฮ็ด เลาบ่ได้ว่ามันมาหนิ่งเรานะ บ่ได้มาหนิ่งเราว่า เออ เจ้าต้องเฮ็ดแนวกินให้ข้อยกินเด้ออิหยังซี้ เลาบ่ได้มาหนิ่ง คือ เออ เลาหากินเองเฮ็ดกินเอง ของเลาแล้วก็แล้ว เนี่ยเห็นบ่พอกินลงไปอะแสบเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่เพียออกร้อน ออกร้อนเด้พี่น้องมัน เว้าบ่ถูก พอกินข้าวลงไป แล้วบัดนี้ ตกแลงมาเด้อ ตกสี่โมงห้าโมงมา มวนท้อง วุ้ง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 ขึ้นมาแล้ว เพชรสังเกตอาการมาสองมื้อนะสังเกตอาการเจ้าของมาสองมื้อ นี่ช่วงนี้สิแสบ แสบถ้ากินหยังลงไปก็แสบออกร้อนแสบ แล้วก็แน่นแน่นหน้าอก แน่นดันขึ้นดันขึ้น แต่ว่าบ่เลอบ่ตดบ่หยัง ตกบ่ายสี่โมงห้าโมงแลงมา พวนท้อง สังเกตเจ้าของเบิ่งนี่มื้อที่สาม นี่มื้อแลงถ้าเบิ่งมื้อแลงสิพวนบ่ แต่ว่าเจ็บเรื่องเจ็บท้องอะก็ บ่เจ็บแล้วแต่ว่ามันก็ยังแน่นอยู่ ถ้ามื้อนั้นมื้อที่เป็นแรกแรกมันเจ็บมันเจ็บเนี่ยเจ็บไปเบิด แล้วก็แน่นหายใจบ่อิ่ม แต่ว่าอันนี้เจ็บท้องเซาแล้วแต่ว่ายังแน่นยังแน่นก็ยังแสบนี่ล่ะยังออกยังแสบ แสบคอแสบบักโขกแสบเนี่ย แล้วก็พวนท้อง ถ้าเบิ่งแลงนี่มันสิพวนบ่แต่ว่าอันกินนี่ลงไปบางนึงนี่แสบแล้ว เราก็เพชรก็กินยา กินยาก่อนอาหารยา อันนี้หลังอาหาร อันนี้ก่อนอุ้ย ขอโทษจ้ะ อันนี้ก่อน กินแล้ว เหลือยาหลัง กินติดต่อกันจนยาสิเบิดพุ่นละ ถามว่าดีขึ้นบ่มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็เป็นวงวงเวงเวงเป็นโล่งๆเหลงๆเป็นเป็นเป็นบ่ซื่นแหมพี่น้องเป็น อือสิว่าจั่งใดล่ะ เป็นคือเราส่วงใหม่ๆส่วงไข้ใหม่ๆน่ะเข้าใจบ่พี่น้องเป็นคือเราส่วงไข้ใหม่ๆมันสิเป็นโฟงวงเวงๆซั้นล่ะ เป็นโซโลงเซงเลงซั้นล่ะ เป็นคือเราบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แหม มันก็เลยแบบ เออว่ะ นี่ล่ะคันได้เป็นแล้วมันก็ อีคันได้เป็นแล้วมันก็คือเป็นเป็น เป็นสิหนักก็บ่หนักสิเบาก็บ่เบาจั่งซี้แหม มันมันเป็นบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอาจสิเคยเป็นเป็นบ่ม่วนในร่างกายเป็นบ่ม่วนในตัวเรานี่ล่ะ นี่ล่ะจ้ะก็กินได้ส่ำนี้ล่ะกินพู้นเหลือบักหลาย จ้ะ มื้อแลงก็สิให้ตาหน่อยไปซื้อโจ๊ก สิได้โจ๊กมาบ่บุถ้าเบิ่ง มื้อแลงสิได้โจ๊กมาให้กินบ่บุปะ คลิปนี้พู้นล่ะนกหลายหลายบ้านเพชรคลิปนี้เพชรก็ขอไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่โทรมาให้กำลังใจที่แชทมาให้กำลังใจส่งข้อความมาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า รักษาตัวเด้อ